ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกไฟล์ดูดหัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เล่นเนียนๆนะ ก็ใครสนใจไฟล์ไม่ดำไม่แบนหรือใครอยากได้ไฟล์ไปดันแรงชื่อชูแนะนำซื้อในเว็บได้เลย
ไม่มีพระเจ้าอีกต่อไป ไหนไหนพระองค์อยู่ไหนบอกฉันที ไหนไหนพระองค์อยู่ไหนบอกฉันที ไหนไหนพระองค์อยู่ไหนบอกฉันทีทุกเช้าฉันตื่นนอนและพูดกับคนในกระจกมองดูชีวิตเป็นบทละครบางคนก็มองเป็นเรื่องตลก ฉันรู้ว่าในวันนี้ไม่มีพระเจ้าอีกต่อไปจะทำยังไงเมื่อวันพรุ่งนี้ไม่มีพระเจ้าอีกต่อไปตะเกียกตะกายเพื่อวันพรุ่งนี้เป็นอันธพาลแต่เล็กจนโต Sleeping on the floor eating whatever I stole ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีให้พูดและใครจะสนคนที่เคยตีนั้นมีเป็นร้อยให้หนีเท่าไรก็คงไม่พ้นตะเกียกตะกายเพื่อวันพรุ่งนี้เป็นอันธพาลแต่เล็กจนโต Sleeping on the floor eating whatever I stole ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่มีให้พูดและใครจะสน คนที่เคยตีนั้นมีเป็นร้อยให้หนีเท่าไรก็คงไม่พ้นพยายามจะมีชีวิตเพื่อวันพรุ่งนี้ไม่ได้พูดให้มันดูเป็นนามประธรรมแค่เอาชีวิตให้รอดได้ทุกวินาทีได้ด้วยการกระทำถามตัวเองประจำเวลาที่ทำอะไรก็ตามจะเป็นจะต้องคอยเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางคิดต่างจากผู้คนและสวนทาง ลงในวังวนที่คนเขาเรียกว่าเพลงทุกคนยังร้องเรียกกูอิวอิวอิวแม้มันนั้นจะไม่ใช่คำที่กูใช้เรียกตัวเอง Again and again insane to the brain.